เอาอย่างนี้ดีไหมครับ เพื่อเป็นการไม่ให้ผมเสียน้ำใจนะฮะแล้วคุณวัน จะได้ไม่ต้องเสียใจด้วย ผมขออนุญาตซื้อชุดนี้ให้โดยที่ให้คุณวันเนี่ย เป็นผู้ เคลียร์ไปก่อนก็แล้วกัน แล้วผมจะเอาเงินสดมาให้คุณวันคืนนะครับ ขอให้ผมซื้อให้ก็แล้วกันจะได้ไม่เสียน้ำใจ
แหมถ้ามีปัญหาอย่างเงี้ยความจริงเราก็ไม่ต้องรีบก็ได้นี่คะคุณจักริดวันหลังเราค่อยมาก็ได้เมื่อเราพร้อมดีไหมคะ
ชุดนี้คุณวันครับ เสี่ยบอกว่ามีคนจอง 3-4 คน ถ้ามันหลุดไปแล้วทำใหม่ได้ไม่ดีขนาดนี้นะครับ ชุดนี้ผมว่าคุณวันเอางี้นะครับ คุณวันเคลียร์ให้ไปก่อนก็แล้วกันแล้วผมจะเอาเงินสดมาคืนให้ไม่ต้องห่วงรับรอง
ตายเส้นนี้นี่ฮอตฮิตอย่างนั้นเลยเหรอคะเนี่ย
เอาเป็นว่าผมซื้อชุดนี้ให้คุณวันเป็น สิ่งที่ผมมอบด้วยน้ำใจก็แล้วกันนะครับ คุณวันเคลียร์ไปก่อนแล้วผมจะเอาเงินสดมาคืนให้อย่างเร็วที่สุดนะครับ นะ
ค่ะถ้างั้นก็ไม่มีปัญหาค่ะเดี๋ยวเอาการ์ดของวันไปก่อนละกัน
โอเคครับขอบคุณมากเลย
อ้าวคุณแม่
ว่าไงลูก
คุณแม่ไปเอาสร้อยเพชรมาจากไหนอะคะ
นี่เหรอจ๊ะ เพื่อนแม่ซื้อให้
เพื่อนคุณแม่ที่ชื่อคุณจักริดหรือเปล่าคะ
นี่ลูกชื่นรู้จักคุณจักริดด้วยเหรอ
ก็ เห็นพี่จิตรเขาเล่าให้ฟังอะค่ะว่าคุณแม่เนี่ยมีเพื่อนใหม่
ฮะเพื่อนเก่าจะไม่ใช่เพื่อนใหม่
อ้าว แล้วคุณพ่อล่ะคะคุณแม่
คุณพ่อก็อยู่ส่วนคุณพ่อสิจ๊ะ
คุณแม่ทำเหมือนคุณพ่อไม่มีความหมายอีกต่อไป
คงงั้นมั้ง
แต่คุณแม่คะ ชื่อเนี่ยรู้นะคะว่าคุณพ่อเนี่ยยังรักคุณแม่มากเลยเพราะว่าตอนที่คุณพ่อรู้เรื่องเพื่อนใหม่ของคุณแม่นะคะคุณพ่อเนี่ยแทบจะบ้าคลั่งเลยค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ นี่ก็แสดงว่า คุณกำชัยเนี่ยเขากำลังหึงคุณจักริดอยู่นะสิ <laughs> ดี สมน้ำหน้า <laughs> ที่ตอนนี้จะมาทำเป็นหึง <laughs> นี่ถ้าคุณใส่ใจฉัน สักครึ่งหนึ่งกับคุณจักริดเนี่ยนะ ฉันก็ อาจจะคืนดีกับคุณก็ได้นะคุณกำชัย แต่แล้ว ทำไมเพชรเม็ดใหญ่มันขุ่นๆแตกๆยังไงมีตำหนินี่ แต่ไม่เป็นไร คุณจักริดเขารู้จักเจ้าของร้านเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เขาเอาไปเปลี่ยนหรือว่าไปแก้ไขเนาะ ก่อน
เฮ้ย วรภา ไม่นึกเลยว่าเธอจะเป็นคนอย่างนี้ ฉันจะต้องจัดการอะไรเธอสักอย่างหนึ่ง ไม่ได้ กำชัย ต้องสู้
วันนี้เมียไม่มี วันไม่มี วันนี้ฟรีหนึ่งวัน
คุณจักริดคะ นี่วันมาสังเกตดูนะคะดูเพชรเม็ดนี้สิคะเม็ดใหญ่สุดเนี่ยค่ะเหมือนมันมีตำหนินะคะ ลองดูสิคะ เม็ดใหญ่เลยค่ะเม็ดใหญ่
ผมว่าอาจจะเป็น วิธีการดีไซน์ของร้านเขาก็ได้นะครับ
ไม่ละมังคะถ้าเป็นดีไซน์เนี่ยมันก็จะต้องสวยกว่านี้สิคะ วันว่าเราน่าจะเอาไปให้เถ้าแก่ที่ร้านดูนะคะหรือว่าจะแก้ไขอะไรได้หรือไม่ก็จะได้คืนสร้อยเส้นนี้เขาไปเลยแล้วก็ขอคืนเงินนะคะดีไหมคะ คืนเงินเลย
คืนเงินเลยเหรอครับ
ค่ะ
เออ <coughs> ก็ได้ครับ เอาไว้ มีเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณวรภาไปเปลี่ยนก็แล้วกัน
ค่ะ
ถ้าเปลี่ยนแล้วยังไม่พอใจเพื่อความสบายใจนี่แหละครับคืนไปเลยครับดีไหมครับ
<laughs> ดีสิคะ
ว่าไง เป็นไปตามแผนไหม
เรียบร้อยทุกอย่างโอเคผมเนี่ยนะครับใช้กลยุทธ์ล่อหลอกพ่อครัวเนี่ยจนสามารถซ่อนจดหมายไว้ในอาหารได้จนเป็นผลสำเร็จครับผม
เฮ้ย แล้ว แกรู้ได้ไงว่าจานไหนเป็นของไอ้จักริดแล้วจานไหนเป็นของวรภา
ก็คือ ผมเดาเอาอะท่านรอง
โอ้โห เดายังไงเล่า
ก็ ไม่รู้เหมือนกันก็ มันเป็นของคาวอันนึงแล้วมันน่าจะเป็นของหวานอันนึงผมก็เลยคิดว่า แฟนท่านรองเนี่ยก็คือน่าจะกินของหวานแล้วก็ไอ้หมอนั่นน่ะน่าจะกินของคาวของคาวมันเป็นผัดไทยไงแล้วของหวานมันเป็นขนมผักกาดไงก็เลยใส่จดหมายไว้ในขนม
ประกาศครับประกาศมันของขาวเว้ย
อ้าว ของคาวเหรอ
โอ้โห
ผมคิดว่ามันเป็นของหวานชื่อมันเหมือนของหวาน
แล้วถ้าเกิดว่าวรภาเห็นเข้าแล้วก็ซวยอะไรขนาดแผ่นนั้นน่ะ
โอ้ยนี่เราทำไงกันดีเราเนี่ย
ซวยอะสิ
ว้าย
โอ้ยเฮ้ยนั่นบอยเอาอาหารไปเสิร์ฟแล้วเฮ้ย
ดีครับผม <laughs> สาธุขอให้ถูกจานทีเถอะ <laughs>
เชิญทานเลยนะครับเดี๋ยวเย็นแล้วจะไม่อร่อย
ค่ะ
เฮ้ย แต่ตะพันไออาหารสองจานนั่นน่ะ คุณเอากระดาษใส่จานไหน
ครับ ใส่นี่ จำไม่ได้จะลองผมจำไม่ได้โถ่เอ้ยโถ่
อ้าวคุณจักริด ทานก่อนสิคะเดี๋ยวเย็นหมดอ๋อแต่ว่าถ้าสกปรกเนี่ยเดี๋ยวให้เขาทำให้ใหม่ดีกว่านะคะไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่ต้องครับผมเปลี่ยนใจแล้วไม่หิวแล้วครับตอนนี้
อ้าว
เดี๋ยวผมขอตัวสักครู่นะครับเดี๋ยวมานะครับ
ไอ้น้อง
ไอ้น้องมานี่ไม่คุยไปได้ตบแต่ด้ามปืนน่ะอย่ามองหน้านะ
พวกพี่เป็นใครครับคือผม
เคยได้ชื่อไหม กิ้งบางประหันกับพันบางใหญ่ อย่ายุ่งกับผู้หญิงที่ชื่อวัลภาอีกต่อไป เพราะ มือปืน109 ศพไม่อยากถูกตบอย่าตบตา
อย่าตบตาพันนะบอกให้มันทุบด้วยด้ามปืน
จำไว้
ครับพี่ครับ
อย่ายุ่งกับวัลภาอีกต่อไป
ไม่อยู่
มานี่นะเนี่ย
เชิญครับพี่เชิญครับเชิญอย่าทำอะไรผมเลยครับ
กับวัลภาอีก
คุณวรภาครับ วันนี้ผมมีธุระด่วนต้องกลับไปเคลียร์ให้เสร็จนะครับยังไงต้องรบกวนคุณวรภากลับแท็กซี่เองแล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้านะครับขอโทษทีนะครับ
เดี๋ยวคุณจักริด เอ๊ะอะไรจะทิ้งกันไปง่ายๆอย่างเงี้ย นี่เราจะต้องเสียเงินค่าอาหารแล้วก็ค่าแท็กซี่ด้วยงั้นเหรอเนี่ย เฮ้ยประหลาด น้องเช็คบิลจ้ะ
นี่เธอสร้อยฉันสวยไหมเหมือนจริงเด้เลยนะ
ไหน เออสวยนี่ซื้อที่ไหนอะ
อ๋อ สำเพ็งน่ะนี่ฉันว่านะสร้อยเส้นเนี้ยเอาไปหลอกขายกับพวกหน้าโง่ได้สบายเลยล่ะ เป็นไง
โอ้มันเหมือนของจริงเนาะเออ หลังชวนไปซื้อบ้างสิ
ได้แต่อย่าบอกใครนะ ความลับ
เหมือนของจริงเลย
ชอบ
แพงไหม
สำเพ็ง
ฮัลโหล อาจารย์กีอะ ว่าไง เอ้ยเฮ้ย บ้าเอ้ย อะไรหรือจะยืมเงินว่าต่ออีกอะเฮ้ย ไอ้ที่ลายที่เลื่อนหลอกอะไรคุณวรภาเนี่ย มาซื้อเพชรว่าเนี่ยนะ ฮะ อะไรกำไรนะหรือยังไม่พอใช้นี่ว่าเลยที่ยืมว่าไปอ่ะค่าดอกเบี้ยมันไม่พอกัน แล้วใครพูดกันแถวเนี้ย
นี่ ไอ้แป้แก
ฮะ
แกกับไอ้จักริดเนี่ยหลอกให้ฉันซื้อเพชรปลอมใช่ไหม
อะไรเพชรปองว่าไม่รู้เรื่องนะ อะไรกันเนี่ยอะไรกันเอ้ยนี่จะมาว่าจะมาหาเรื่องกันว่าไม่รู้จักเลยหรือเป็นใครอะไร
เฮ้ออย่ามาทำตอน
ฮะ
ฉันได้ยินที่แกพูดโทรศัพท์กับจักริดหมดแล้ว ดี ถ้าไม่ยอมรับดีๆก็ได้ฉันจะให้ตำรวจลากคอแกเข้าตารางพร้อมกับไอ้จักริดจอมปลอมนั่นด้วย
พูดกันดีๆก็ได้ไม่ต้องถึงตำรวจนะรีบก็เลยจอดรีนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวไอ้ข้างนอกแข็งนั่งก่อนเดี๋ยวคุยกัน ไม่มีใครละโอ้ยใครละนี่อย่างนี้เอาอย่างนี้นะ รีบ เอาสร้อยมาแล้วว่าเอาเงินคืนให้เลย เลย
ก็ดี
เงินคืน
แล้วไหนล่ะเงินฉันอะ
ไล่เดี๋ยวเอาเงินนะเงินอยู่นี่ไงก็มัน อย่าดังจะเอาเงินทำไมเฮ้ยนี่ไง
จะทำอะไรฉัน
เอาเงินนี่
โอ้ยเด็ดมากผมพันเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คุณวรภา
วัน
คุณวรภาเป็นไรบ้างครับ
คุณวรภาเฮ้ย นี่เดี๋ยวนะเราช่วยกันพาคุณวันออกจากที่นี่นะแล้วก็ไปแจ้งตำรวจมารวบไอ้พวกไอ้แก๊งต้มตุ๋นให้หมดเลยดีไหม
ดีครับท่าน
อย่ายิงฉันนะ
คุณแม่คะคุณแม่ไม่เป็นไรนะคะคุณแม่
ลูกชื่น แม่อยู่ที่ไหนเนี่ย
พี่วันก็อยู่ที่บ้านไงคะตอนนี้พี่วันปลอดภัยแล้วนะคะ
อยู่ที่บ้านแล้วเหรอคะ โอ้ย แม่จำได้คลับคล้ายคลับคลาว่า ไอ้เสียนั่น มันเอาปืนอันใหญ่มามันจะมายิงแม่ น่ากลัวมากเลย
ใช่ค่ะคุณแม่ แต่เผอิญมีคนช่วยไว้ทันนะคะ
เหรอคะใครช่วยคุณแม่ไว้อะเขากลับไปหรือยัง แม่จะต้องขอบคุณเขาก่อนนะก็ช่วยชีวิตแม่ลูกอยู่ไหนอะ
อยู่นั่นไงคะ คุณแม่คะ คุณพ่อกับคุณอาพันธ์เนี่ยแหละค่ะที่เป็นคนช่วยคุณแม่ไว้ นี่แถมยังเล่นงานไอ้เสียนั่นจนครบหมอบไปเลยค่ะคุณแม่
คุณวันครับ ท่านรองเนี่ย ผมเชื่อเป็นอย่างมากว่า ต้องรักคุณวันมากๆ ท่านรองถึงได้ยอมเอาชีวิตตัวเอง เข้าไปเสี่ยง เข้าไปแลก มิกลัวแม้นภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้น ผมขอยืนยันว่า ท่านรองเนี่ย แมนมากเลย
ถ้าไม่ใช่เพราะเขาอะ ฉันคงไม่ต้องมาประสบปัญหาแบบนี้หรอก คิดดูสิเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวของวัน ทำให้วันไขว้เขวต้องไปหลงคารมในจักริดนั่นน่ะ <laughs> ดูสิ เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด ก็สมควรล่ะที่เขาจะต้องมาช่วยฉันน่ะ
แม่ นี่มานี่ไปง้อแม่หน่อย
วันพี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้ววัน วันอาจจะโกรธที่พี่เคยโกหกวัน พี่เคยขโมยเงินวัน พี่เคยทำทุกอย่างที่เลวทรามต่ำช้ากับวัน แต่ว่า พี่จะไม่ทำมันอีกแล้ววัน
คุณต้องสัญญาก่อน
ว่า
คุณต้องสัญญาว่า ต่อไปเนี้ย ถ้าคุณจะออกไปไหน คุณต้องเอาหวานไปด้วยทุกครั้ง
ไม่มีวันเลย ไม่ <laughs> ไม่มีวันที่ พี่จะไปไหนโดยที่ไม่พาวันไปด้วย
จริงๆนะ
จ้ะ
สัญญานะ
จ้ะ
งั้นดีก็ได้
เธอมองอย่างนี้มองอย่างนี้ฉัน